สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ ก่อนเข้าไปรับชมคลิป เมียช่างฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เมียช่างอัปเดตลงทุกวันเลยค่ะ เรามาอยู่กันกับพัดลมสีชมพูหวานเจี๊ยบเลยค่ะ นี่คือพัดลม นี่ค่ะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กแล้วนะคะ
ไฟเข้านะครับ
ไฟเข้านะคะ เดี๋ยวเมียช่างทำให้ดู หันให้ดู หันมาให้ดูหน่อยค่ะ โอเค
ไฟเข้านะมีมีเสียงแต่ไม่หมุน
มีเสียงนะคะ ไฟเข้านะคะ แต่ว่าใบพัดไม่หมุนนะคะ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันค่ะว่า เป็นที่อะไรนะคะ แล้วก็จะเช็คให้ดูด้วยว่าอาการแบบนี้เราต้องสันนิษฐานว่าอะไรเสียบ้างเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็คือเวลาเสียบมันจะมีเสียงดังอืดนะคะ ก็คือมีไฟเข้านะคะ แต่ว่ามอเตอร์ไม่ไม่หมุน ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบดูเลยนะคะ ช่างทองบอกว่าวิธีทดสอบบูทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองหมุนใบพัดดูนะคะ
บูทไม่มีปัญหานะครับ
ถ้าทำลักษณะนี้นะคะ ให้สังเกต ที่ใบพัดนะคะ เนาะ จะหมุนแล้วมันจะไปได้เรื่อยๆ ก็คือบูทไม่มีปัญหานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มถอดกันเลยนะคะ ถอดชิ้นส่วนออกทีละชิ้น ทีละชิ้นตามช่างทองเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเช็คคาปาซิเตอร์กันค่ะ
เราจะมาทดสอบวัดเป็นค่าโอห์มดู
เดี๋ยวเราจะมาวัดค่าคาปาซิเตอร์นะคะ วัดเป็นค่าโอห์มนะคะ กดไปที่ เกียร์แล้วนะคะ
สามขึ้นนะ ถ้าสมมติเราปิดอ่าเราปิดลงนะครับ สองขึ้น
เดี๋ยวค่ะ มันจับภาพไม่ได้เลยค่ะ เพราะมันสะท้อน ช่างทองมันสะท้อนค่ะ โอเค กดเลยค่ะ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้
อ่าหนึ่งขึ้นนะครับ
หนึ่งขึ้นสองขึ้น
สองขึ้น สามขึ้นนะ
สามขึ้น
อ่า
แล้วก็ลบ โอเค
อ่า
นี่เรา
ทีนี้ เรามาวัดค่าปานะแต่ค่า
เมื่อกี้เราวัดสายไฟนะคะ ขึ้นนะคะ สายไฟ
ปาตัวนี้เราจะทำการ ตัดเปลี่ยนเนี่ยนะ เพราะว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเสื่อมได้นะ
ช่างทองจะเปลี่ยนคาปาให้เลยนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยค่ะเนาะ ไฟเข้าแต่มอเตอร์ไม่หมุนเนี่ยค่ะ ก็ตัดคาปาเปลี่ยนได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวช่างทองก็จะเอาคาปาตัวใหม่มาใส่นะคะ เดี๋ยวจะเอาตัวเก่ามาให้ดูสภาพก่อนนะคะ นี่คือสภาพของคาปาตัวเก่านะคะ หนึ่งจุดห้า ยู เอส นะคะ ซึ่งสภาพเขาก็ยังดีอยู่นะคะ ไม่บวมไม่ระเบิดเนาะครับสำหรับคาปาตัวเก่านะคะ
นี่จะวัดให้ดูนะครับ เปิดเบอร์สามนะ
เปิดพัดลมเบอร์สามเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวัด
สายสองเส้นนี่ต้องวัดขึ้นนะครับ ถ้ามีเส้นไหนเส้นหนึ่งหายไปแสดงว่า มัน
สายสองเส้นนี้ต้องวัดขึ้นนะคะ
มันขาดนะ
ให้สังเกตที่หน้าปัดนะคะแล้วก็มือช่างทองนะ
อ่าเราเช็คดูก่อนนะ อ่า วัดขึ้นอย่างนี้
ช่างทองถือให้แป๊บหนึ่งได้ไหมกล้องไม่โฟกัส ไม่ได้ค่ะ ต้องถือแบบนี้ค่ะ อ่าโอเคค่ะ
อืม วัดขึ้นนะครับ ก็ยังแปลกใจเกิดอะไรขึ้น นะ เหมือนมีค่าโอห์มหลอกนะ อืม ตัวนี้เหมือนค่าโอห์มหลอกโอเค เราลองเปลี่ยนค่าปลาดูก็
เดี๋ยวช่างทองเปลี่ยนคาปาเลยค่ะ
มันจะเป็นที่คาปลาอย่างเดียวหรือเปล่า
ค่ะ นี่คาปาตัวใหม่มาแล้วนะคะ
อืมใส่สายไหนก็ได้นะ
วิธีต่อคาปาใส่สายไหนก็ได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาในใต้คลิปเมียช่างหลายๆท่านนะคะ คาปาซิเตอร์ต่อเส้นไหนก็ได้นะคะ ตัดแล้วต่อได้เลยนะคะ ยกเว้นคาปานั้นจะมีสองตัวนะคะมาดูอีกทีหนึ่ง
ลองเสียบดูนะครับ อ่าหมุนได้นะครับ
พอเราเปลี่ยนคาปาหมุนได้แล้วนะคะ
แสดงว่าคาปาเสื่อมนะครับตัวนี้นะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบมอเตอร์นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนคาปาแล้วนะคะ ว่ามอเตอร์มีกำลังไหม มีเทคนิคมาบอกจ้า
นี่นะครับมือจับที่ตัวนี้นะ
มือจับที่พี่ทองจับอยู่นะคะ
อืม
จับเบาๆนะคะ ถ้าเขาหยุดตามมือก็แสดงว่ามอเตอร์ไม่มีกำลังนะคะ คำว่ามอเตอร์ไม่มีกำลังแค่มีอะไรมาโดนนิดหน่อย เขาก็จะหยุดหมุนหรือชะลอการหมุนนะคะ จะไม่ฝืนนิ้วนะคะ
อ่า
สำหรับมอเตอร์ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะเนาะ
ตัวนี้
เราเปลี่ยนคาปาก็คือตรงจุดแล้วนะคะเนาะ
ทาง จริงๆกะว่าจะรื้อข้างในนะครับ เพราะว่า
ช่างทองกะว่าจะรื้อข้างในให้ดูนะคะ แต่ว่าคาปาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
อ่า คาปาเสื่อมนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าตัวนี้คาปามันมันเสื่อมมันเพราะว่าสภาพมันยังดีนะครับตัวนี้นะ
ค่ะ ถ้าเราไม่วัดเราจะไม่รู้เลยนะคะ
อ่าถ้าเราไม่ไม่วัดไม่เปลี่ยน จริงๆทฤษฎีการวัดก็เหมือนที่วัดเมื่อกี้นะครับ มันต้องมีเส้นไหนเส้นหนึ่งหายนะ ถ้าเวลาเราวัดอ่ะมันจะ
อ๋อ
มันจะต้องมีเส้นไหนเส้นหนึ่งหายนะครับ ถ้าเส้นไหนเส้นหนึ่งหายนี่ก็จะเป็นข้างในนะ แต่วัดเมื่อกี้นี้คือมันขึ้นกันทุกเส้นนะ มันจะมีทั้งเส้นที่มีค่าโอห์มทั้งเส้นที่เป็น เส้นที่ไม่มีค่าโอห์มนะ
ช่างทองบอกว่ามันจะต้องมีเส้นไหนเส้นหนึ่งที่หายนะคะ เราถึงจะไปรื้อขดลวดเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้วัดมันขึ้นหมดนะคะ
อ่า
ก็เลย
อ่า เปลี่ยนคานะ
เราก็เลยลองเปลี่ยนคาปาแล้วลองใช้ดูนะคะ มันใช้ได้นะ นี่คือคลิปที่จะบอกนะคะ วิธีการสังเกตนะคะ และวิธีการสันนิษฐานอาการของพัดลมนะคะ
จริงๆก็อาจจะรื้อข้างในนะ เพราะว่าไม่คิดว่าเป็นที่คาปานะครับ
แต่ถ้าเอฟ
ตัวนี้นะ
ซีท่านใดรับชมคลิปแล้วไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะคะ
อ่าเนี่ยนะ
ฝากคำถามไว้ได้
ถ้า ถ้าเราวัดอ่ะ มันจะต้องมีเส้นไหนเส้นหนึ่งหายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับ เป็นเทอร์โมฟิวส์นะ เส้นเนี้ยมันจะขึ้นมันจะขึ้นเต็มนะครับ
เส้นนี้เป็นเทอร์โมฟิล ขึ้นเต็ม
อ่า ตัวนี้เป็นชุดขดลวดนะครับ
ฝั่งนี้เป็นชุดขดลวดนะคะ
เห็นไหมครับ ครับ นี่แหละ ถ้าเราวัดสองเส้นเนี่ย เส้นไหนเส้นหนึ่งหายนี่ก็คือเรารื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ รื้อขดลวดได้เลย
ถ้าเราวัดสองเส้นและมีเส้นไหนเส้นหนึ่งหายนะคะ ให้เรารื้อขดลวดดูได้เลยนะคะ
หรือตรง นั่นนะคลายน็อตสี่ตัวแล้วก็ขยับแม่เหล็กออกมาดูที่ฟิวส์นะครับ ตรงนี้จะมีฟิวส์อยู่นะ
เนาะวันนี้ก็มาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับการวัดนะคะ หาสาเหตุของมอเตอร์พัดลมไม่หมุนนะคะเนาะว่าเกิดจากอะไรนะคะ แล้วเราจะซ่อมยังไงนะคะ วันนี้ก็ซ่อมแบบง่ายๆนะคะ กับเกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับการสังเกตอาการและวัดค่าคาปาซิเตอร์ของพัดลมนะคะเนาะเดี๋ยวช่างทองจะประกอบให้ดูนะคะเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเมียช่างจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะลองให้ดูอีกทีนึง
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องเมียช่างด้วยนะคะ เมียช่างมีคลิปลงทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบเสร็จแล้วก็ลองกันเลยจ้า
มันหันไปหาเราก่อน
นี่ค่ะ ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เปิดแล้วแรงมากนะคะ เดี๋ยวกดสวิตช์ให้ช่างกดให้ดู นี่คือเกียร์หนึ่ง เกียร์สองค่ะ เกียร์สอง เกียร์สามค่ะ เกียร์สาม นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ เอฟ ซี ท่านไหนชอบ เมียช่างฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เมียช่างจะพาไปซ่อมอะไรก็ติดตามรับชมได้เลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า ลาไปพร้อมกับพัดลมพัดเย็นสบาย พัดลมสีชมพูหวานแหววเลยค่ะ